สวัสดีครับพ้อกับจ่าคิดคนโก้ครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสได้มาหาพี่จ่าบอยครับ หลังจากที่ผมลงคลิปเตาเผาถ่านไร้ควันชาโคไปรอบหนึ่งครับ บัดนี้ยอดสั่งจองมาหลายแฮง เราเฮ็ดบ่ทัน บัดนี้เราก็ได้ข่าวว่าเราอัปเดตขึ้นไปอีกขนาดหนึ่งครับ ว่ายังเฮ็ดใหญ่กว่าเก่า มื้อนี้พาไปเบิ่งว่าเราเฮ็ดจั่งใดครับ เผื่อมีคนสนใจอยากเอาไปเฮ็ดไปหยังเป็นแนวทางนะครับ เผาถ่านขายไปจั่งซี้นะครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ Let's go อ้าวครับ สวัสดีครับพี่จ่าครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังออกแบบโมเดลตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ล่าสุด สวัสดีพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับ เป็นเตาหยดน้ำอัปเกรดจัมโบ้
โอ้ นี่มัน ตอนนั้นที่ผมมาถ่ายคือมันเล็กกว่านี้เนอะพี่เนาะ
เล็กกว่านี้เป็นรุ่นเดิม รุ่นอัปเกรดเฉยๆนะครับ รุ่นนู้น อันนู้น อันนู้นเป็นอัปเกรดนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นจัมโบ้ขึ้นมานะครับ ลูกค้าสั่งไว้ให้ ต้องการขนาดท่อนฟืนเขาเมตร 20 เซน เป็นไม้ยางพาราที่ทางอำเภอเบตงนะครับ ก็เลยต้องการความยาวของเตาเนี่ยให้พอดีกับไม้เขา เขาขี้เกียจตัดพวกนั้น ก็เลยสร้างตัวนี้ขึ้นมาเป็นต้นแบบอีกตัวหนึ่งที่จะทำลูกค้าเอาไปทดลองใช้สองใบ ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ
ได้ข่าวว่าตอนนี้ออเดอร์เข้ามารัวๆเลยใช่ไหมพี่
โอ้ มาดูละยาวข้ามปีเลยนะครับ
โอ้
คิวข้ามปี ทีนี้เราทำตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ย หลังจากรุ่นเดิมที่ใช้อยู่ด้านนู้นเห็นไหมครับ ตัวนู้น ตัวที่พังอยู่ แล้วกล้องแพนทางนู้นเลยครับเนี่ย เป็นตัวหยดน้ำรุ่นดั้งเดิมเลยนะ รุ่นใช้เป็นแผ่นเหล็กเป็นห้องเชื้อเพลิง แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เป็นท่อหนานะครับ หนา 9 มิล แล้วก็ท่อระบายเนี่ยหนา 7 มิล
โอ้ ขนาดตอนนั้นเป็นแผ่นเหล็กยังใช้ได้นานเลยเนาะพี่นะ
ใช้ได้นาน โอ้ บังเอิญตัวนั้นน่ะที่จ่าชาติเขาลงคลิปไปนะ เขาไปเผาไม้สด
อ๋อ
ไม้สดมันใช้เวลานานเป็นภาระเตานะครับ จริงๆแล้วอยากให้พี่น้องเนี่ยใช้เป็นไม้หมาดหรือแห้งประมาณเดือน 2 เดือนประมาณเนี้ยกำลังดีครับ จะทำให้เราไม่สิ้นเปลืองเวลา เตาก็รับภาระน้อยลงนะครับ
คือถ้าไม้ไม่แห้ง ไม้เปียกเนี่ย มันได้น้ำส้มควันไม้เยอะก็จริง
ได้เยอะ ได้เยอะ
แต่ว่าอายุการใช้งานของตัวนี้มันก็จะสั้นลงนะพี่เนาะ
เพราะว่ามันเคี่ยวนานเกินไป แล้วความร้อนมันสูง มันใช้อุณหภูมิที่ค่อนข้างสูง ตัวเนี้ยก็ใส่ได้เพิ่มปริมาณขึ้นมาเป็นประมาณ 15 กระสอบ จากเดิมนะครับ 11 กระสอบ พอมีห้องเชื้อเพลิงแบบใหม่ตัวนี้นะครับ ก็เลยทำให้ปริมาณการบรรจุน้อยลง ก็จะเหลืออยู่ หายไปหนึ่งกระสอบประมาณนี้ ครึ่งกระสอบ ไม่ถึงกระสอบหรอก หายไปครึ่งกระสอบ
แต่รุ่นแรกๆที่ทำตรงนี้จะเป็นแผ่นเหล็กอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เป็นแผ่นเหล็ก เป็นแผ่นเหล็กที่เอามาต่อกันสองชั้นประมาณนี้ เป็นแผ่นนี้ต่อกันสามสี่ชั้น
โอ้ขนาดแผ่น บางๆ ขนาดนี้ยังใช้ได้นานเลยเนาะ
ใช่
ถ้าหนาขึ้นเนี่ยไม่ต้องพูดเลย
ใช้คุ้มจุด เอาแน่กำไรเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวครับ แล้วก็การซ่อมแซมมันดูแลง่าย เพราะบอดี้เนี่ยมันทนเหล็ก 4 มิลเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนห้องเชื้อเพลิงนะครับ ห้องเชื้อเพลิง ห้องไส้เนี่ยออกไป แล้วก็สามารถเอาตัวใหม่เข้ามาได้ แทนที่ตัวเก่าได้ ก็ใช้ได้ยาวนะครับ หรือ
ครับ
คุ้มแล้วขายเศษเหล็ก
ผมแล้วก็ขายสิ
ก็ได้อยู่ 2,000 กว่าบาท 3,000 2-3,000 อยู่นะ
อืม
เคยเอาเตาไปยกไปขายได้ประมาณใบหนึ่ง2,200 2,300ประมาณนี้ครับ
อ
แต่ตัวเนี้ยมันมีเหล็กเข้ามาหนักขึ้นอีกเกือบเท่าตัว
ืม
ก็แสดงว่าเตาใบเนี้ยถ้าไปขายเศษเหล็กก็ได้ประมาณ4-5,000
ครับ อืมหลังจากได้กำไรตรงถ่านได้ทุนคืนแล้วยังขายเด็กได้อีก
คุ้มเลย ใช่ ขายเศษเหล็กได้อีกหรือเอามาได้มือ
เนี่ยทีนี้พี่พอมีถ้ามี แฟนคลับที่เขาดูอยู่เนี่ยเขาไม่มีตังค์เขาอยากจะ
ครับ
ลองมาประยุกต์ทำพี่พอจะอธิบายคร่าวๆได้ไหมว่าหลักการทำงานเป็นไงมาดูใกล้ๆครับกล้องครับ
ได้ครับดูใกล้ครับก็พี่จ๋าจะใช้เป็นแผ่นเหล็กรีไซเคิลก็คือเหล็กแผ่นคอยเป็นชีทนะครับแกนกลางมันน่ะเราก็มาตัดยืดนะครับยืดให้เป็นรูปทรงแบบนี้เมื่อก่อนทำพี่จ๋าก็ทำแบบกลมเล็กๆนี่แหละแต่ทีนี้มันบรรจุถ่านได้น้อยเสียดายของก็เลยลองฝึก ลองยืดมันออกมาดูแล้วมาประกอบกันแบบนี้นะเป็นรูปหยดน้ำก็คือเป็นเอกลักษณ์ของทางของพี่จ๋าเองเป็นหยดน้ำ
อ๋อคืออันนี้เป็นอัตลักษณ์ของเราเองนะครับ
รูปหยดน้ำใช่เอกลักษณ์แต่ว่าไส้เนี่ยก็เดิมทีก็ใช้เป็นแผ่นเหล็กตัวนี้แหละใช้มาแบบนี้เลยอันนี้ก็พัฒนารุ่นก่อนนี่เป็นตัวเป็นหลังเต่า ก็เผาอะไรนี้เลยอันนี้มันก็
อืมเพราะแต่ก่อนมันยังไม่มีท่อกลมอย่างนี้นะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เราเริ่มอยากให้มันบรรจุมากขึ้นเราก็เลยทำแบบแนวนี้แนวโค้งอย่างนี้ไปเลยแล้วก็ไปเผาเอาดินขุดหลุมดินเอานั่นคือรุ่นก่อนที่จะอัปเดตมาเป็นตัว ไส้ในอย่างนี้นะครับก็เผาง่ายเผาง่ายใช้เวลาน้อยครับ
อืม
ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงไม่เกินนี้
แล้วขนย้ายก็ไม่หนักใช่ไหมพี่ได้ข่าวว่าขนจะ
ก็ 3 คน3 คน
อ๋อ
แต่ตัวนี้น่าจะต้อง4 คน4 ถึง 5 คนเอาขึ้นรถกระบะ
อืม หรือถ้าสมมติว่าใครจะทำมีลอกอันหนึ่งนะพี่เนาะ
4 ประตู มีรอกมี
ยกไปหาไม้
อะไร ยกไปหาไม้มีรอกมีเสาขาเอยกขึ้นไปแล้วก็ขึ้นท้ายกระบะแล้วก็วิ่งไปลงณจุดที่เราต้องการที่จะเผาถ่านได้เลยนะก็ไปได้แต่รุ่นเก่าเนี่ย3
อืม อืม
คนก็เอาขึ้นรถได้คนเดียวเมื่อเช้ามันจะลงจากรถคนเดียวได้นะครับ
อืม
ทิ้งลงเลย
นี่เลย
ไม่พัง โดดตุ๊บลงไปเอายางรถยนต์รองหน่อยถ้าเกิดเตาใหม่ๆนะเอายางรถยนต์รองไว้ข้างล่างแล้วก็ค่อยๆไถมันออกมาเอาเหล็กรองข้างล่างให้เป็นลูกกลิ้งมานี้
ครับ
น้ำหนักก็เกือบ300
อืม
โลตัวเนี้ย
อืม
มี300เพราะว่าท่อนี้หนักมาก สั่งมาจากอ่างทองนะครับตัวเนี้ยแถวๆนี้หาซื้อมันแพงต้นทุนมันสูงลูกค้าก็เราก็จะปรับราคาสูงมากไม่ได้ตัวเนี้ย
อืม ผมดูคลิปพี่จ่าที่ว่าลูกค้าเขาไปใช้เนาะ
ครับ
ของจ่าชาติเนาะบอกว่าโอ้ไม่ทันเลยส่งร้านเนื้อย่างเด็ก
ส่งร้านด้วยย่างโอ้ออกไม่ทัน
ไม้ไม่ทันก็เลยไปเอาไม้สด
ใช้สด
<laughs> เลยเกม
ค่าพลังปีใหม่ทางชาติจะสั่งเพิ่มอีกหลายใบเพราะว่าแก ออเดอร์ฐานมาค่อนข้าง
อืม
ชัดเจนมีการทำสัญญากันยาวเงี้ยก็เลยต้องทำเตาที่ขนาดใหญ่
ที่ลูกค้าเขาชอบเพราะว่าถ่านเรามันไม่มีแตกไม่อะไรเนาะพี่เนาะแล้วก็ใช้นานกว่า
ใช่ใช่ ไฟแรงไฟแรงไฟไม่แตกนะฮะไฟไม่แตกแล้วก็ไม่มีควันควันน้อย
ถ่านที่ อืม
ควันน้อยมันไม่แสบตาเวลาหมูกระทะเนี่ยมันเป็นพื้นที่กินกว้างใช่ไหมเรา
ครับ
ในหมู่คนเนี่ยบางทีเราใช้ถ่านนั่นมันก็แตก เพราะเปียเคยไปกินอยู่สมัยก่อนเคยใช้ถ่านเนี่ยแตกโอ้โหต้องคอยระวัง กินหมูกระทะทั้งน้ำตา